สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับผมพบเจอกันวันนี้นะฮะผมมีกับข้าวนะครับ มาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกัน วันนี้เรามีอาหารที่ดีต่อสุขภาพอีกแล้วนะครับผมกินผักนะฮะ
อืม ใช่
กินผักกับน้ำพริกน้ำปูนะครับผม
โอ้ ของเด็ดของเด็ด
แล้วก็ ยำขนุนหรือว่ายำอะไรนะ
ยำ ใช่ ยำบักมี่ คนอีสานเรียกบักมี่
<laughs> คนนนท์เรียกอะไรวะ
<laughs> ขนุนนี่แหละ
มานนท์นี่นะ
บ้านเรามนุนบ้านเรา คนเหนือคนเหนือ
วันนี้ข้าวเหนียวครึ่งกิโลครับแบ่งกับนนท์
โอ้โห เพราะว่ามันเริ่มไม่พอนะ
นี่ ไปพอก็
เริ่มขยับเป็นโลนึง
เบาบ้าง อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นแล้วนะ
<laughs> ไม่อ้วน คนดีดี
ชิมก่อนว่าอร่อยเปล่าวันนี้กับข้าวตลาดนะครับผมไปตลาดมา
อืม ได้
อร่อยนะ
แต่วันนี้ the best ของผมมันคือไอ้ตัวนี้ พริกน้ำปู
มันต้องปลาทูทอดไหมล่ะ ถึงจะเข้าอ่ะ
อืม ฮะ
ก็จบเนี่ยโป้มือด้วยนะ
โอ้มีหน่อไม้ด้วยมันเนี่ย
ไม่เป็นไร
ผักเยอะคุณผู้ชม
อาจจะโดนเนี่ยโป้พี่เมา
ไม่เป็นไรหรอก อันนี้เป็นอันเนี้ยกระเด็นเข้าคางเลย
แต่ผมเป็นคนที่ชอบกินยำขนุนนะ
เหมือนกัน ไอ้เม็ดหวานๆเนี่ยผมชอบมากเลย
ตัดแก้วมัน
เด็ดสุดแล้วข้าวกับน้ำพริกเนี่ย
พี่ไปอยู่กรุงเทพอ่ะ ไม่มีเด้อน้ำพริกน้ำปูอ่ะ
หากินไม่ได้เหรอ
หากินยาก
คนเมืองเขาไม่ค่อยขายกัน
เอาไหนมา มีแต่น้ำพริกหนุ่มมีแต่น้ำพริกปลาร้าอะไรเงี้ย
อืม
มีอยู่
อร่อยมาก
ฟักก็มี
พี่เกม กดตำหน่อย ของดี
ต้องเปิดด้วยพริก
ไม่เอา น้ำมันเยอะ
เขาแก้มาแล้วไม่ต้องออกหรอกนี่ เออครับปาก
ผักลวกมีอะไรบ้างพี่เกม
ผักบุ้ง
อ๋อผักบุ้งอ่ะ
บำรุงสายตาบ้าง
ผมนี่ตาดีกับเหยี่ยวจะบอกให้
แล้วก็ผักกาด แล้วก็ ดอกแครครับผม
ดอกแครใช่
ไม่มีใครแคร์ก็ดอกแครยังมีครับผม
ดอกจังแคคนอยู่เสมอนะครับ
<laughs> เล็กน้อยก็เอาน้ำมุกอ่ะ
หมูหนอน
ไหนละพริกพี่อะเนาะนี่
พี่เกมชอบกัดพริกกินลาบกินโอ้โห ชอบกัดพริกเป็นลูก
มันไม่หอมมันไม่กัดอ่ะ อีกอย่างหนึ่งอยากกินคืออะไรนะ
อะไร
ดอกสโหน
โอ้ดอกสโหนก็อร่อย
ใช่ ชุบแป้งทอดกับไข่กรอบๆ
โอ้พูดแล้วกินน้ำลาย
กินกับพริกกะปิ
ผักเยอะคุณผู้ชม หน่อไม้นี่เอาไปตำส้มตำก็อร่อยนะ
อะไร
โอ้ชิ้นนี้
ขาดต้นหอม
สุดยอดมันหอมนะ
ต้นหอมวันนี้ไม่ได้ไปไร่คุณผู้ชมไม่ได้ไปนาก็เลยไม่ได้เก็บต้นหอมมา แต่ผักชียังเหลือในตู้
ไม่เป็นไร
ให้ต้นหอมไหมนะ
ยังอร่อยเหมือนเดิมกินคำน้อยๆ
ถ้าได้ต้นหอมมานี่หอมนะ กินยำขนุนนะ
สะเดา
หวาน เจอดอกแครแล้ว ดอกที่ ไม่เคยลืมเรา คือดอกแคเนี่ย
ว่าแต่ผมนะเอาเหมือนกันแหละ
<laughs> เอา
เอามา ผมชอบกินแบบสดๆมากกว่าอันเนี้ย
ไม่มี เหรอ
ถ้า
มันจะออกขมๆนิดนึงเหรอ
รสชาติมันจะดีกว่าอันเนี้ยเพราะว่ามัน อันนี้มันจะจืดกว่า ออกหวานด้วยเนี่ย
สีอะไรสีออกแดงๆก็มีนะ
ใช่อันนั้นอร่อยมาก
ขมๆหน่อย
จิ้มน้ำปูเนี่ย
มาขนาด
ข้าวกับผัก
ยังไม่กินเลย
อร่อยนะ
น้ำปลาบาดในตู้นู้น
อ๋อ
ไม่เอามา
ไม่เป็นไรอันนี้แทนได้อยู่ พูดถึงน้ำปลาหวานอยากกินมะม่วง
ผมมองเต็มตลาดพวกนี้เอาก็
เอามาซิ
หน่วยเดียวก็พอละก้า บ่นว่าหิวนะคุณผู้ชมลูกเดียวก็ไม่หมด
อยากกินให้มันแบบว่า
อยากกิน
หายาก
หมด หมดคุณผู้ชม ข้าวครึ่งกิโลเดี๋ยวจะไปวิ่งด้วยเดี๋ยวอิ่มเกินจะไม่วิ่งไม่ไหว
พี่เกมเนี่ยนะวิ่งอ่ะโอ้โหขยันจริงๆ
วิ่งในบ้านสัก3 รอบพอแล้ว
โอ้เนาะ
<laughs> วิ่งตามหาหัวใจ
การวิ่งนี่ดีนะ ทำให้แบบว่ากล้ามเนื้อขาเราแข็งแรงด้วย
วิ่งตามหาหัวใจวิ่งตามหาหัวใจ
ปอดก็แข็ง เขาลอยไปไกลแล้วไม่ต้องไปตามเขาหรอก
แล้วก็ย้อนกลับมา
ไม่ย้อนหรอก เคยได้ยินไหมคนเราไม่มีเกียร์อาหรอกไปแล้ว ไม่ถอย
แต่กระพีปะ
<laughs>
ใส่แกนหนึ่งเลยยกหน้าไปเลย
น้อยหวานนี้เนาะ
เราไม่ชอบอันนี้เหรอฟักทอง กินผักหลายๆอย่างหลายๆสี
ชอบอยู่ก็ได้อยู่อ่ะ แต่ที่เด็ดเลยผมต้องหน่อไม้ ชอบมาก
อะไรที่มันเป็น ผักที่มันมีรสชาติหวานผมชอบหมด <laughs>
กินผักขมบ้างสิ
กินขมเยอะก็จะขมขื่น
ไม่กินหวานเยอะ
ชื่นใจ
โดนใจจริงๆ
มีแห้งอ่ะกินหวานอ่ะ
ฟักทอง มันไม่ค่อยเหมาะกินกับข้าวผมว่านะ กินเล่น เอามาทำขนมหวาน เนี่ย
ขนาดฟักทองอ่ะยังมีประโยชน์ได้หลายอย่าง คนบางคนอ่ะอาจจะไม่มีประโยชน์เลยก็ได้นะ ฟักทองเขายังไปบวชทีก็ได้เป็นนึ่งก็ได้ไปขนมหวานไปต้มหวานไปโอ้โหได้อย่างหลายอย่างเลยอ่ะ
แต่คนเราก็ทำได้หลายอย่างอย่างนู่นอย่างนี้ทำ
คนบางคนนี่ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยวะ
มีทำได้หลายอย่างอ่ะ
<laughs> กินแล้วก็นอนเนี่ยไม่ประโยชน์เลยเหรอ
เยอะแยะ
เหรอ แสดงว่าพี่ไม่เห็นกันนะ นี่อย่าง ผักกาด
อันนี้เยอะเลย
เดี๋ยวจะได้ข้าวเหนียวหมดแล้ว
เหลือปั้นสุดท้าย
มาเด้อครับผม ห่อข้าวเหนียวมาครับมากินข้าวเติมกันครับผม มาเลย มีข้าวกินตู้แรงนะครับใครจะมาเด้อ
ขอไข่โป๊กข้าวเหนียวมานะครับ เข้ามากิน
ใครไม่เกี่ยวอยู่กระปุก
ร้อย โอ้โหเกลือเลยนะ
เนาะแก่ก็น้ำปลาก็ไม่รู้
ให้ไม่ให้เขากินอันนี้อ่ะ
อ้าว กับบางวันมันหมดก่อนอ่ะ
แล้วจะชวนทำไมชวนมาแล้วให้กินเกลือนะ
กระจวนมากับพวกข้าวเหนียวมาถ้าบ่มีอย่างก็เรียเกียร์กับน้ำปลาก็นั้นได้กินอ่ะ
จำน้ำตาลก็ได้เอาหวาน
คำสุดท้ายแล้วข้าวเหนียวมด ซุปหมักหมี่ทางอีสานนะครับรสชาติแบบนี้ไหมเคยกินไหม
ซุปบักหมี่
เนี่ยซุปอย่างบ้านเราเนี่ยไม่ใช่ซุปหมี่ยำหมี่เนี่ยยำมะขนุนอะ
นะ
เหมือนกันไหม ไม่เคยกิน
เดี๋ยวคิดรสชาติก่อน เคยกินแต่ว่านึกรสชาติไม่ออกแม่เคยทำให้กินอยู่ ใช่
แม่ก็ทำ รสชาติบ้านเราเลย
เหรอ แต่ชื่อเขาชื่อแบบนั้นนะ
เขาซื้อแบบนั้นน่ะ
ซุปบักหมี่ รสชาติไม่น่าเหมือนหรอกงั้นแหละคนเหนือทำ
อันนี้คนเหนือบ้านเราเนี่ยทำเนี่ย
<laughs> ทางอีสานทำ คนไทยอีสาน
เราต้อง ลองมีแฟนเป็นคนอีสาน
เหรอ พอดีผมมีเป็นคนเหนือแล้วดิ
เหรอมีเหรอ
มีนะ
นี่พวกปากกานี่อยากกับนักธุรกิจพันล้านเลย
ธรรมดาแค่หน้าก็รู้ว่าผมแบบนักธุรกิจอะ
หน้าก็รู้ว่าโอ้โหขูดดินอ่ะ
<laughs> พกไปเขียนรับรายจ่ายนะ
โอ้โหแต่รายจ่ายมากกว่ารายรับ
รับเรียกว่า
นะ อ๋อโอเคไปดีกว่างั้นนะ โอเคครับผมวันนี้ก็ชวนผู้ชมนะฮะมากินข้าวด้วยกันนะครับผมกับข้าวของเราวันนี้ก็เมนูง่ายๆนะครับผมกินผักนะครับกินผักบ่อยช่วงนี้เพราะว่างบประมาณหมดนะ
กินผักก็ดี ร่างกายแข็งแรงกินผัก
ฝากผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับพวกเราด้วยนะครับและพบเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
นะครับ มีพี่มันเลยวะเนี่ย
ผักเนาะ
คือ
อย่างนี้เรา กินผักทุกวันอย่างเงี้ยชอบอย่างเงี้ย ไม่กินละตำส้มอะ
เอาส้มด้วย